ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ของมีได้ก็เสียได้ มันจะตกมันจะแตกก็ช่างหัวมัน ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมไป ถ้าพังไปก็ไม่เสียดาย เพราะของในโลกนี้ล้วนแต่ต้องพังในที่สุดเป็นธรรมดา
สัตว์ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ อดีตก็คือมนุษย์ทั้งหมดที่เคยทำบาปเอาไว้ ถ้าเราไม่เมตตาต่อพวกเขา เราต้องเวียนว่ายตายเกิด ลงไปอยู่ในอบายภูมิ อาจจะต้องกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกก็ได้
พี่ครับ ผมมีหนังสือดีๆให้พี่อ่านครับ
ครับ อนุโมทนาด้วยน้อง